โอเค สวัสดีครับครูพละ พาติวครับ วันนี้ครับอยู่กับเพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษา แล้วก็ช่อง YouTube ครูพละ พาติวนะครับ วันนี้ครับพาครูพละศึกษาทุกคนครับ มาดูครับก็คือ BMI หรือค่าดัชนีมวลกายนั่นเองว่าที่มาวัดว่าอ้วนหรือผอมหรือสมส่วนนั่นแหละที่เคยออกข้อสอบนะครับอ่าวันนี้เรามาดูกันครับว่า BMI ดัชนีมวลกายเนี่ยมันคืออะไรครับอ่ะไปเริ่มกันเลยครับ อ่ะมาดูครับดัชนีมวลกาย BMI นะครับก็คือแปลความหมายเลยเนี่ยมันก็คือค่าดัชนีมวลกายนะครับแล้วมันมีไว้ทำอะไรอ่ะมาดูครับ มีไว้ทำอะไรก็คือ BMI เนี่ยนะก็คือเป็นการคำนวณจากสองปัจจัยครับคือน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงแต่ BMI เนี่ยไม่สามารถวัดปริมาณไขมันหรือกล้ามเนื้อในร่างกายได้จึงได้แบบใช้แบบคร่าวๆแค่นั้นนะครับในการประเมินน้ำหนักที่เหมาะสม ให้สมส่วนตามความสูงส่วนค่าของ BMI เนี่ยจึงเป็นตัวชี้วัดมวลร่างกายได้คร่าวๆถึงความพอดีเช่นความอ้วนความผอมจากจากการประเมินของน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงเห็นไหมคราวนี้ถ้าข้อสอบมันถามว่าอะไรค่าดัชนีมวลกาย BMI เนี่ยวัดอะไรนี่ไง วัดความอ้วนวัดความผอมเห็นไหมที่ออกข้อสอบจริงอะนะครับของสบทเมื่อปีอะไรผมจำไม่ได้แต่ออกมาแล้วข้อนี้นะคราวนี้ก็คือดัชนีมวลกายแล้วมันวัดยังไงอะไปดูต่อ นะครับเขาก็จะมีสูตรของเขาสูตรของเขาก็คือนี่เลยนะนี่สูตรเพราะฉะนั้นคุณจำไม่ได้เนี่ยสูตรหา BMI สูตร นะครับอ่าบางคนอาจจะจำไม่ได้อ่ะจำไว้นะครับก็คือเป็นน้ำหนักนะครับน้ำหนักกิโลกรัมนะแล้วก็เป็นส่วนสูงยกกำลังสองนะครับเป็นเมตรอย่างเช่นคุณหนัก หนักหกสิบอย่างเงี้ยคุณก็ต้องไปอย่างนี้ใช่ไหมคูณสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดก็เป็น หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็คูณ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง อ่ะพอได้มาก็แล้วแต่ก็คือ ได้ค่ามาเท่าไหร่แล้วก็คือคุณก็มาดูตามตารางตรงนี้นะครับตามตารางเช่นอ่าน้อยกว่า สิบแปดจุดห้า ก็คือแปลว่าน้ำหนักน้อยใช่ไหม สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ก็คือน้ำหนักปกติอย่างเงี้ย ยี่สิบสามถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า ก็คือน้ำหนักเกินนะครับถ้าประมาณนี้ก็เท่ากับโรคอ้วนอย่างเงี้ยนะครับมาดูข้างล่างข้างล่างก็อาจจะดูง่ายกว่านะครับบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจก็คือต่ำกว่า สิบแปดจุดห้า เนี่ยคือผอมแน่นอนเลยนะ ผอมแน่นอนนะครับอ่า สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ก็คือปกตินะครับคือสมส่วนสมส่วนนั่นเองนะครับ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า ก็คือน้ำหนักเกินนะน้ำหนักเริ่มเกินแล้วคุณจะต้องทำร่างกายคุณให้กลับมาสมส่วนให้ได้นะครับ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า คืออ้วนระดับหนึ่งนะครับหรือสามสิบขึ้นไปก็คืออ้วนระดับที่สองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เริ่มเริ่มอันตรายแล้วเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะทำร่างกายให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับอ่ะต่อไปไปดูต่อคราวนี้ประโยชน์ของ BMI เนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะครับเผื่อข้อสอบถามอีก ประโยชน์ของ BMI นะครับก็คือสามารถใช้เพื่อดูอัตราการเสี่ยงนะครับต่อการเกิดโรคต่างๆเช่นค่าที่คำนวณได้มากเนี่ยอาจเสี่ยงเป็นโรคอ้วนได้นะซึ่งจะมีภาวะเสี่ยงต่อการเป็นโรคความดันโลหิตสูงด้วยโรคเบาหวานโรคหัวใจขาดเลือดแล้วก็โรคนิ่วในถุงน้ำดีนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ที่มีค่าคำนวณได้น้อยอาจจะผอมเกิน เกินไปอีกส่งผลให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อประสิทธิภาพในการทำงานของร่างกายเนี่ยลดลงเป็นต้นนะดังนั้นก็คือควรที่รักษาระดับน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอันนี้คือประโยชน์ของ BMI นะครับเพราะฉะนั้นก็ ควรที่จะร่างกายแบบแบบอะไรแบบสมส่วนนะครับก็จะ perfect ที่สุดแล้วนะครับไม่อ้วนไม่ผอมจนเกินไปนะอ่า สำหรับท่านใดที่สนใจหนังสือวิชาเอกพละศึกษาก็ทักมาที่เพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษาแล้วก็ Facebook ครูพละหรือช่อง YouTube ครูพละ พาติวนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับแล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับการเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครูพละศึกษา ช่องครูพละ พาติวแล้วก็เพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษาครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ